สำหรับในคลิปนี้นะคะ เอยก็จะมาพูดถึงว่าทำไมเอยถึงเข้ามาเรียนพยาบาลนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีด้วยเนาะคือหมอหล่อมาก หมอหล่อมากจริงๆ การเรียน Anatomy ตอนปีหนึ่งเราได้เรียนจากของจริง เรียนจากอาจารย์ใหญ่เนาะอาจารย์ของที่นี่นะคะ คอยซับ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่เอย Channel ค่ะทุกคนสำหรับในคลิปนี้นะคะ เอยก็จะมาพูดถึงว่าทำไมเอยถึงเข้ามาเรียนพยาบาลนะคะ แล้วก็ในการเรียนพยาบาลของเอยเนี่ยได้อะไรบ้างนะคะ ก็การที่มาเรียนพยาบาลนะคะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงข้อดีด้วยเนาะแล้วนอกจากข้อดีเนี่ยก็จะมีข้อเสียด้วย แต่ว่าเอยจะแยกนะคะเป็น2คลิปคือคลิปที่บอกข้อดีก็คือคลิปนี้ แต่ว่าคลิปข้อเสียนะคะ จะเป็นคลิปหน้า ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคน ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ได้นะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่สงสัยเนี่ย เอยพร้อมตอบเสมอค่ะ feel เหมือนฉันเป็นดารามาก
จริง
<laughs> ก็สำหรับตอนนี้นะคะ เรามาเริ่มคลิปกันเลยค่ะว่าทำไมเราเรียนพยาบาล เรียนพยาบาลได้อะไร มีข้อดียังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ มาที่เรื่องเล่าของเอยเนาะว่าทำไมถึงมาเรียนพยาบาล ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย เอยก็ไม่ได้ใฝ่ฝันว่าจะมาเรียนพยาบาลตั้งแต่แรกนะคะ แต่ว่าคือคนเราอะมีความฝันเยอะมากทุกคนว่าเราอยากเรียนอะไร แล้วก็เอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยแน่นอนในเป้าหมายในอนาคตเลยว่าอยากจะเรียนอันนู้นอันนี้อันนั้นก็คือ feel แบบเรียนอะไรก็ได้ ให้เรียนอะไรเราก็เรียนได้อะไรอย่างนี้เนาะ
แล้วก็ตอนแรกก็คือแอบบอกตรงๆว่าอยากสอบเข้าแบบแพทย์อะไรอย่างนี้ด้วย แต่ด้วยความที่ความสามารถไม่ถึงจุดนั้นเราก็เลยลองยื่นพยาบาลดูนะคะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เอยก็ได้เป็นนักศึกษาพยาบาลนะคะ ของสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยนั่นเองค่ะ ก็คือชื่อเท่านี้เลย หรือว่าหลายคนก็จะเรียกกันสั้นๆนะคะ ว่าพยาบาลกาชาดเนาะเอยก็เรียนอยู่ที่นี่นะคะ ก็สำหรับเรียนที่นี่ สิ่งที่เอยจะพูดต่อไปนี้ก็คือข้อดี เรียนเราได้อะไร โอเค ก็จากข้อมูลนี้นะคะ เอยได้รวมมาจากเพื่อนๆหลายๆคน แล้วก็รวมมาจากประสบการณ์ตรงของตัวเองด้วยเนาะ อย่างแรกเลยที่รู้สึกว่าทำให้ต้องมาเรียนที่นี่นะคะ ก็คือมีอาชีพที่มั่นคง มีการงานที่ดีนะคะ มีการเงินที่ดี คือถ้าเราจบไปแล้วเนี่ย เราจะมีงานทำแน่นอน ก็คือเราจะได้เป็นพยาบาลวิชาชีพนั่นเองนะคะ แล้วก็การที่มาเรียนที่นี่นะคะทำให้มีความรู้ในการดูแลสุขภาพเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของตนเอง หรือว่าสุขภาพของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องผู้ป่วยหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็การดูแลสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญทุกคน พอเรามีความรู้มากขึ้น เราก็ดูแลตัวเองได้มากขึ้นเนาะ แล้วก็ดูแลผู้อื่นได้มากขึ้นด้วย แต่ว่าเมื่อมีความรู้แล้วจะดูแลตัวเองไหมอันนั้นอีกเรื่องนึงนะคะ ต่อไปนะคะก็คือเราจะเป็นคนที่มีวินัยเพิ่มมากขึ้น การเรียนพยาบาลเนี่ยต้องใช้วินัยสูงมากทุกคน แม้ตอนแรกเราจะมีวินัยอยู่เท่านี้ แต่พอเราเรียนนะคะ เราก็ต้องเพิ่มวินัยให้ตัวเองว่าประมาณเท่านี้ หรือมากไปกว่านั้นอีกเยอะๆเลย ก็คือเราต้องมีวินัยอย่างมากในการเรียนสายอาชีพนี้นั่นเองนะคะ เพราะว่ามันสำคัญมากจริงๆ ค่ะสำหรับข้อดีข้อต่อไปนะคะ ที่เอยคิดว่าสำหรับเอยมันคือข้อดีมากก็คือได้พัฒนาตัวเองนะคะ ในด้านความรับผิดชอบค่ะ ก็
คือการที่เราจะมาเรียนในวิชาชีพนี้เนี่ยหรือว่าการที่มาเรียนเพื่อจะไปประกอบวิชาชีพนี้
ต้องมีความรับผิดชอบเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะในด้านการเรียนด้านชีวิตคนหรือว่าด้านอื่นๆนะคะ ก็คือจากที่เรามีความรับผิดชอบอยู่แล้ว เราก็ต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้นไปอีก แล้วก็แทบจะทุกเรื่องนะคะ เราต้องรับผิดชอบในเรื่องนั้นๆเนาะและค่ะข้อดีข้อต่อไปของสถาบันการพยาบาลที่เราเรียนอยู่เนาะก็ข้อดีในข้อนี้นะคะ คือค่าเทอมของเราไม่ต้องจ่ายเลย คือเราเรียนฟรีนะคะ แต่ว่าเราต้องใช้ทุน แล้วเขาก็ยังมีหอพักให้เราฟรีด้วยทุกคนแบบได้อยู่ทั้ง 4 ปีเลย แล้วก็มีสวัสดิการอาหารนะคะ ที่กินฟรีทั้ง 3 มื้อเลย ก็ถือว่ามาเรียนได้แบบคุ้มคุ้มคุ้มมากนะคะ เหมือนจะอวยแต่อวยจริง รู้สึกฟินมาก แล้วก็สวัสดิการพวกนี้เรายังได้รักษาที่โรงพยาบาลด้วยนะคะ แล้วก็มีเงินเดือน 2,000 ทุกเดือนด้วย ค่ะจากประสบการณ์ข้อต่อไปนะคะ ที่ได้รับมาแล้วเอยคิดว่าเป็นข้อดีคือ เอยได้รู้จักคนเพิ่มมากขึ้น แล้วคนเราเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะทำให้การที่เราได้อยู่กับคนอื่นมากๆเนี่ยเราได้ศึกษาว่าเขามีความคิดความรู้สึกยังไง ได้รับประสบการณ์ในตรงนี้มาเนาะทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นๆ ได้มากกว่าเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไข้ก็ตามก็อย่างเช่น
เวลาเราขึ้นตึกอะไรเงี้ยเราต้องไปให้ยาให้การพยาบาลหรือว่าฉีดยาคนไข้คนไข้ก็จะแบบกลัวเข็มเนาะเราก็แบบเข้าใจเหมือนกันเพราะว่าเราก็เป็นคนแบบกลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างนู้นอย่างนี้เราก็นำข้อดีตรงนี้นะคะมาปรับใช้ได้เพิ่มขึ้นมาอีก
ว่าเราสามารถเข้าใจเขาได้ยังไง เราจะพูดคุยกับเขาได้ยังไงทำให้เอยอ่ะพูดเก่งมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเลยก็ว่าได้
ก็คือเราจะหาคำพูดมาเพื่อที่จะแบบพูดกับเขาพูดกับคนนู้นคนนี้
นี้พูดยังไงให้เข้าใจตรงกัน พูดยังไงเพื่อให้แบบเราเข้าถึงความรู้สึกของเขาได้ให้เขาไว้ใจเราด้วย นอกจากจะเข้าใจเขาแล้วเนี่ย เราก็ยังมีการสื่อสารที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ข้อดีของการเรียนพยาบาลนะคะทำให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆตลอดเวลา ก็อย่างถ้าเกี่ยวกับวิชาที่เรียนเนาะก็อย่างเช่น การฉีดยาการให้ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยอย่างนี้เนาะบางทีอ่ะก่อนที่เอยมาเรียนเอยก็คิดว่าฉีดยาก็แค่แบบจิ้มจิ้มฉีดฉีดใช่ไหมการให้ออกซิเจนก็คือแค่แบบเปิด แก๊สออกซิเจนอะไรอย่างนี้ให้คนไข้เฉยๆเนาะแต่พอได้มาเรียนจริงๆก็คือได้รู้ว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น แล้วก็ สิ่งนี้ที่เราได้เรียนนะคะ เราได้นำไปใช้จริงบนตึกบนวอร์ดที่เราไปขึ้นเนาะเพื่อดูแลคนอื่นๆต่อไป แบบว่านอกจากจะเป็นการเรียน ที่เป็นวิชาการความรู้เนี่ยก็คือยังได้เรียนแล้วก็นำไปใช้ในชีวิตจริงๆ จริงๆ ก็หลายๆคนจะสงสัยเรื่องเกี่ยวกับสังคมความเป็นอยู่ที่นี่นะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ก็เอยเจอสังคมมาหลายรูปแบบมาก แล้วก็สังคมที่เลือกอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นสังคมที่ดีมากๆเลย ก็คือเป็นข้อดีข้อหนึ่งที่เอยได้พบเจอมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เพื่อนรุ่นพี่นะคะ ก็คือทุกคนดีมาก ทุกคนเก่งมาก และทุกคน support กันเสมอ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงทุกคน แต่ว่าสังคมที่เลือกอยู่มันดีมากจริงๆ แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ เรามีการเรียนรู้เพิ่มเติมนอกวิชานะคะ ก็คือการเรียนเกี่ยวกับ Basic Life Support นั่นก็คือการช่วยเหลือ การช่วยชีวิตเบื้องต้นทุกคน อย่างเช่นการ CPR หรือว่าการจัดท่าเวลาแบบผู้อื่นได้รับบาดเจ็บหมดสติหรือว่าประสบอุบัติเหตุนะคะ ก็คือเราสามารถไปช่วยผู้อื่นได้เวลาเราแบบอยู่ด้านนอกเนาะ อย่างเช่น คนหมดสติอะไรแบบนี้ก็จะมีการ CPR นะคะ อย่างเอยก็คือได้รับการอบรม High Quality CPR มานะคะ ดูอวดดูขิงมาก แต่ว่าเราไปอบรมมาจริง แล้วก็เวลาเราเจอคนอื่นหมดสติหรืออะไรอย่างเงี้ย เราสามารถไปช่วยได้อย่างถูกวิธีนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่เราได้เรียนเนี่ย มีการอัปเดตในทุกๆปี หรือว่าตลอด 5 ปีเลยทุกคน คือเป็นเนื้อหาที่อัปเดตทันสมัยอยู่เสมอ ทำให้ความรู้ที่ได้เนี่ยมันอัปเดตด้วยเนาะ แล้วก็สามารถช่วยเหลือคนอื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ข้อดีข้อต่อไป เนื่องจากเราเรียนแล้วก็ ทำอะไรต่างๆ อยู่ในรั้วโรงพยาบาลเนาะ ก็เราจะเจอสิ่งที่เรียกว่า อาหารตานะคะ คือหมอหล่อมาก หมอหล่อมากจริงๆ ก็จากการที่เอยเรียนพยาบาลมานะคะ เราได้เจอปัญหาเยอะมากๆทุกคน ไม่ว่าจะปัญหาเล็กๆ น้อยๆ ปัญหาในเรื่องการเรียน การใช้ชีวิต หรือว่าการทำงานนะคะ ก็การมาเรียนที่นี่เนี่ยทำให้ได้ฝึกวิธีการแก้ปัญหาที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ คือรู้สึกว่าตัวเองแก้ปัญหา เยอะมาก ไม่ว่าจะแก้ได้ดีหรือเปล่านะคะ แต่ว่ารู้สึกว่ามันได้ฝึกด้านการแก้ปัญหาเยอะมากจริงๆทุกคน นี่แหละคือข้อดีของการมาเรียนนะคะ ข้อดีข้อต่อไปนะคะ ด้วยความที่สถาบันเอยเนี่ยอยู่ในกรุงเทพมหานครเนาะ เรียกว่าอยู่ใจกลางเลยก็ว่าได้ อยู่ใกล้มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์นะคะ แล้วก็อยู่ติดโรงพยาบาลจุฬานะคะ ก็คือด้วยความที่มันกลางกรุงเทพอะทุกคน มันสามารถเดินทางได้สะดวก แล้วก็มีสถานที่เที่ยวที่หลากหลายที่เอยจะไปที่ไหนก็ได้ คือเรียกว่าออกไปเที่ยวบ่อยไหม ก็คือบ่อย แทบจะแบบสร้างความอิสระให้ตัวเองตลอดเวลาเลยนะคะ แล้วก็มีความสุขสม่ำเสมอ หลังจากเลิกเรียนแล้วก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์ อย่างเช่นเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมีไปเที่ยวที่อื่นต่อด้วย มีความสุขมากจริงๆ สนุกสุดๆ ถ้าเกิดว่าเป็นข้อดีในเรื่องเรียนใช่ไหมสำหรับเอยคิดว่ามีสิ่งที่เอยเรียนแล้วชอบก็คือการเรียน Anatomy ตอนปีหนึ่งคือเนื้อหามันยากทุกคนแต่ว่าสิ่งที่เราได้เรียนอะเราได้เรียนจากของจริง เรียนจากอาจารย์ใหญ่เนาะก็คือเรียนจากอาจารย์ใหญ่ที่แปลว่าเขาแบบมีชิ้นส่วนอะแล้วก็เหมือนสตาฟไว้ แล้วก็ทำเป็นโมเดลให้เราดูเลยทุกคน เราสามารถไปดูได้ด้วยตาเนื้อของเราจริงๆ แล้วก็สัมผัสได้ด้วยนะ แบบว่าเราได้สัมผัสของจริงด้วย แต่ว่าถึงจะเรียนเยอะเรียนหนักเรียนยากแค่ไหน เราก็พยายามเรียนอย่างเต็มที่นะคะ ค่ะมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วเนาะก็จะขอพูดถึงข้อดีของอาจารย์ของที่นี่กับของสถาบันเรานิดนึงนะคะ ก็อาจารย์ของที่นี่นะคะ คอย support นักศึกษาตลอดอย่างเช่น เวลาเราเรียนแล้วมีปัญหาเนี่ยเราสามารถเข้าไปปรึกษาหรือถามอาจารย์ได้ตลอดเวลาเลย หรือว่าเวลาเรามีปัญหาเรื่องอะไรที่ไม่ใช่เรื่องเรียนนะคะ อาจารย์ก็พร้อมที่จะดูแลแล้วก็ให้คำปรึกษาเรา รวมถึงสถาบันนะคะที่มีทุนการศึกษาให้เราอยู่สม่ำเสมอ ถ้าเกิดว่าเราต้องการความช่วยเหลือหรือว่ามีปัญหามีความประสงค์ด้านใดนะคะ สถาบันก็พร้อม support ตลอด อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สถาบันเรามีให้แล้วดีมากๆ ที่เอยอยากอวยแล้วก็ขอชื่นชมนะคะ ก็คือมีทุกอย่างครบพร้อมที่นี่ ไม่ว่าจะเป็นห้องออกกำลังกายนะคะ ห้องสมุดที่แบบทุกคนเคยเห็นจากคลิปเก่าๆเนาะห้องสมุดที่นี่คือสวยสงบสะอาดมาก คือแบบ สนับสนุนการเรียน แล้วก็การใช้ชีวิตของนักศึกษาในทุกๆด้าน เวลาเราไปเรียนขึ้นตึกหรือเรียนที่ LRC อะทุกคน ก็การทำหัตถการหรือว่าอะไรทางการพยาบาลมันยากใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจารย์ที่นี่ก็คือจะไม่ดุแล้วก็ไม่กดดันนะคะ แต่ว่าจะคอยยืนอยู่ข้างๆเราบางทีก็จับมือสอนเลย เพื่อให้เราได้เรียนรู้อย่างเต็มรูปแบบนะคะ แล้วก็สามารถทำหัตถการนั้นได้อย่างดีที่สุด เพื่อนำไปปฏิบัติกับคนไข้ของเราให้รักษาหายแล้วก็ได้รับการดูแลมากที่สุดนั่นเองค่ะ ก็สำหรับคลิปที่ว่าทำไมเอยถึงมาเรียนพยาบาลนะคะ การเรียนพยาบาลมีข้อดีอย่างไรบ้าง ก็จบประมาณนี้นะคะทุกคน ก็ถ้ามีคำถามหรือข้อสงสัยอยากถามหรืออะไรสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ หรือว่าทัก IG ส่วนตัวเอยก็ได้เดี๋ยวเอยจะขึ้นให้ตรงนี้ IG eungaoy นะคะ ชื่อเดียวกับ YouTube เลยสำหรับวันนี้นะคะก็จะขอลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับข้อเสียของการเรียนพยาบาลค่ะ บาย